เรามาลองสวอชสีต่อไปกันนะคะ เป็นสีฟ้าเนาะ น้องอารมณ์เหมือนแบบ blue ocean อะแก สีน้ำทะเลอะน้ำทะเลสดใสสีฟ้า สีชัดมาก เทียบกับราคาคือเบามาก สีที่พิงรู้สึกว่าแบบมันน่าโดนมากก็คือสีเนี้ย มันสีกุหลาบอะแก สีชมพูแบบชมพูกุหลาบอะไรเงี้ย น้องแบบออกแบบมีความแบบพีชนิดนึง ออกแดงหน่อยๆ แต่มันก็ไม่ได้แดงขนาดนั้นนะความรู้สึกอะ สวัสดีค่ะ พิงกี้สไตล์เองค่ะ วันนี้นะคะ พิงจะมารีวิว palette ตาอันใหม่ค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยพิงได้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะ พิงไม่มั่นใจว่าแบรนด์เนี้ยมันอ่านว่า Tiara Girl หรือ Tiara Girl หรืออ่านว่าอะไร พิงก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ใครรู้ช่วยบอกพิงทีนะคะว่าแบรนด์เนี้ยมันอ่านว่าอะไรกันแน่ สาเหตุที่พิงได้ตัวเนี้ยมา เพราะพิงเห็นว่าน้องมันค่อนข้างแบบ colorful มากเลยแก คือสีน้องแบบหลายสีสดใสมากเลย เราก็อยากจะรู้ว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า เพราะพิงได้มาในราคาประมาณ ห้าร้อย เยนนะทุกคนตีเป็นเงินไทยนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะ คือราคาน้องค่อนข้างจะเบามาก เรามาแกะกันดีกว่าค่ะ ว่าข้างในมันเป็นยังไง คือจะบอกว่าพลาสติกน้องมีความแบบกองแกงนิดนึงเนาะ ตามราคาเนาะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเราใช่ไหม คือจะบอกว่าน้องแอบมีแหว่งนิดนึงด้วยอะ แต่ว่าสีน้องคือแบบสดใสมาก มีแถมแปรงมาให้ด้วยนะ แปรงน้องดูแบบบอบบางนิดนึงอะอารมณ์เหมือนแบบมันทัดสีอะไรจะติดไหมเนาะอ่ะ เรามาลองสวอชสีกันนะคะ ว่าแต่ละสีเนี่ยมันเป็นยังไงกัน อ่ะ ดูสีชัดๆเลยดีกว่า เราจะมาสวอชทีละช่องนะ เราจะเลือกสีที่แบบเด่นๆนะ อย่างเช่นสีฟ้า สีชมพู สีม่วงอะไรเงี้ย พิงจะลองสวอชสีนี้นะคะ สีนี้เลย สีติดนิ้วอยู่นะ ดูดิ เดี๋ยวลองสวอชที่หลังมือนะคะ อุ้ยสีชัด น้องสีชัดมาก แกดู เรามาลองสวอชสีต่อไปกันนะคะ เป็นสีฟ้าเนาะ น้องอารมณ์เหมือนแบบ blue ocean อะแก สีน้ำทะเลอะน้ำทะเลสดใส สีฟ้า สีชัดมาก เทียบกับราคาคือเบามาก สีที่แบบหลายๆคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย มันจะชัดหรอ สีมันจะติดหรอ ก็คือสีเขียวนะ สีเขียวตัวนี้อารมณ์เหมือน ถ้าบ้านเราเรียกเขียวใบเตยปะ เขียวเนี้ย เนี่ย อันเนี้ย บ้านเราน่าจะเรียกเขียวใบเตยเนาะ น้องแอบออกแบบใบเตยอ่อนๆอะไรเงี้ย ไม่มั่นใจนะว่าแบบพอเราทาแล้วสีมันจะติดไหมนะ น้องแอบเป็นคราบอะแก ดูดิเป็นผงติดเลยอะ แต่ว่าสีชัดนะ แต่น้องแอบเป็นผงเป็นก้อนๆด้วยนะเนี่ย สีต่อไปเรามาลองสีม่วงกันนะคะ พิงจะเอาเป็นม่วงนี้นะ ม่วงอ่อนๆนี่ ม่วงนี้ น้องออกมาเป็นแบบเป็นผงๆเลย น้องบอบบางมาก แต่ว่าสีติดชัดนะ ไม่มั่นใจว่าที่ติดชัดเนี่ย เพราะว่าทาด้วยมือหรือเปล่า เนี่ยสีน้องชัดมาก เดี๋ยวพิงขอเช็ดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ test สีอื่นๆให้ดูเนาะว่าพอ swatch แล้วอะสีมันชัดไหม เรามาดูสีต่อไปกันดีกว่านะ ว่าแบบมันจะชัดหรือเปล่า สีที่พิงรู้สึกว่าแบบมันน่าโดนมากก็คือสีเนี้ยมันสีกุหลาบอะแก สีชมพูแบบชมพูกุหลาบอะไรเงี้ย น้องแบบออกแบบมีความแบบพีชนิดนึง ออกแดงหน่อยๆ แต่มันก็ไม่ได้แดงขนาดนั้นนะความรู้สึกอะหรือมันเป็นสีแดงวะ เอ๊ะเรายิ่งตกตกแม่สีอยู่เนาะ อุ้ยน้องสีสวยอะแก ดูดิ สีสวยมาก อีกสีนี้ก็สวยนะ สีเทานี่เนี่ยเทานี้เห็นปะน้องแอบวิงวิงนะ ช่วงเล็กๆอะเรามาดูสีน้องกันดีกว่าว่าสีน้องเป็นยังไง อ่ะ เราก็ลองป้ายไปเลย น้องไม่ค่อยติดหรอ หรือว่าเรามองไม่เห็น มองเห็นเหมือนเราปะมันมีสีใช่ไหม แอบมีสีนะ มันออกแบบเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะแก และสีสุดท้ายที่เราจะสวอตนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลส้มๆทองๆอะเราเรียกสีไม่ถูกอะอุ้ยสีมันไม่ติดอะแก ฉันขูดแล้วนะ แต่ว่าเอานิ้วถูไปถูมาก็สีติดดีนะ ต่อไปนะคะ พิงจะเอา palette ตัวเนี้ยไปลองทาที่บนเปลือกตานะ แต่พิงจะทาสองข้างเนี่ยคนละสีนะคะ เรามาดูกันนะว่าพอทาที่เปลือกตาแล้วอะสีมันจะชัดไม่ชัด ไปดูกันเลยค่ะ เรามาทาน้องลงบนเปลือกตากันดีกว่า พิงจะลองใช้แปรงของเขาก่อนนะ ถ้าแปรงของเขาทาแล้วไม่ติด เราก็ต้องใช้แปรงของเราเองนะทุกคน พิงจะใช้ชมพูนี้นะทุกคน ก่อนพิงจะทานะคะ พิงจะลงสีพื้นนี้ก่อนนะ สีนี้เลยนี่ และลงด้วยสีชมพูสดใสของพิงนี่เอง พิงจะทาที่ตาซ้ายของพิงก่อนนะ เราลองแล้วแก ความสามารถเราไม่ถึงอะ เราขออนุญาตใช้แปรงแต่งหน้าของเราเองนะคะ ซึ่งอันแรกพิงขอใช้เป็นแปรงพุ่มๆนะ ไหนดูซิน้องจิกสีดีไหม ได้อยู่ เห็นปะ สีติดแปรงอยู่นะ ทาทั่วเปลือกตาเลยนะ สีติดไหมเนาะ เรามาลองลุ้นกันดีกว่า อันนี้พิงลงเป็นสีพื้นนะคะ ต่อไปเราจะลงสีชมพูอ่อนๆนะ ชมพูนี้ชมพูนี้ ทาที่บริเวณหางตานะ กลางตากับหางตา แอบวิ้งอ่ะ น้องสีแปลกมาก ฉันเลือกสีผิดหรือเปล่า น้องมีความเงา และสุดท้ายนะคะ พิงจะลงสีชมพูหวานแหววของเรานั่นเอง น้องมีความวิ้งมากอ่ะ นี่ชมพูดี สีน้องแบบแอบแบบ ไม่ไหว มันติดแบบเป็นหย่อมๆอะแก แกดูมันติดสิ มันติดแบบเป็นปูดๆอะน้ำตาจะไหลแล้วนะ เดี๋ยวพิงขอใช้อีกแปรงหนึ่ง blend ให้ทั่วก่อนนะคะ เรามาดูตอนที่พิง blend เสร็จแล้วดีกว่าค่ะ ตอนนี้พิงก็ทาตาฝั่งซ้ายเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งพิงลงเป็นสีชมพูนะ เวลาเราทาเนี่ย palette ตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบมันมีความเงาเงาวาวๆอะถ้าอยากจะใช้จริงๆอะเรามองว่าเราควรมีแบบผิวพื้นด้านมาก่อนเนาะแบบ palette ที่แบบเป็นสีด้านอะมาทาลงที่เปลือกตาก่อนนะแล้วค่อยใช้ตัวนี้นะ เรามาดูตาข้างขวากันดีกว่าค่ะพิงว่าพิงจะใช้สีฟ้านี้เป็นสีหลักนะคะ ตัวนี้ พื้นพิงจะใช้เหมือนเดิมเลยนะ เป็นตัวนี้ แล้วก็อีกฟ้าหนึ่งนะคะที่จะใช้ผสมกันนะ พิงว่าพิงจะใช้เป็นตัวนี้บนกระล่าง พิงจะผสมกันนะ เป็นสี step ที่สองนะคะ เรามาทาตากันดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย ตอนนี้พิงก็ทาตาเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะ เดี๋ยวพิงขอตัวไปกรีดอายไลเนอร์กับปัดมาสคาร่าก่อนนะ ไปดูตอน finish look กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้พิงก็ปัดมาสคาร่ากับกรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเนี่ยเป็น finish look ที่พิงได้นะ ถามว่าพิงชอบ palette ตัวเนี้ยไหมนะ คือส่วนตัวพิงอะเป็นคนที่ชอบความเป็น glitter ใช่ปะแต่พิงรู้สึกว่าตัวเนี้ยทุกตัวเลยนะ น้องมีความวาวเกินไปเว้ย คือส่วนตัวเราแอบมองว่ามันวาวเกินไป แต่ถ้าสมมติว่าใครชอบแบบสีแน่นๆ วาวแบบชัดๆ แบบเห็นสะท้อนแสงไกลๆอะ palette นี้ถูกมากแล้วก็คือแบบดี แต่พิงไม่มั่นใจว่ามีขายที่ไทยไหมนะ เพราะพิงได้มาจากญี่ปุ่นใช่ไหมทุกคน แล้วราคาน้องก็คือเบามาก ทุกคนอยากให้พิงทำคลิปอะไรต่อไป อย่าลืมคอมเมนต์บอกพิงได้เลยนะคะ พิงอ่านทุกคอมเมนต์เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพิงทุกช่องทางเลยนะ วันนี้พิงไปแล้วนะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย